แต่อันนี้อยู่ที่ 4,000 อันนี้ราคาเขานะที่พี่ซื้อจากเขามา
ครับผมนี่เลยนะครับ
ค่ะแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือราคาที่ซื้อมา
เล่ม ค่ะที่ซื้อมา
ครับผม
อันนี้คือว่า ในสวนเรายังไม่มีแต่เรา เริ่มที่จะลองปลูกเพิ่ม
ครับ เริ่มที่จะลองปลูกเพิ่ม
เพิ่มค่ะเพิ่มเป็น
ครับ
มีให้มีสีสันในสวนเราบ้าง
ให้มีสีสัน
ครับ
ค่ะค่ะ
อนาคตเนี่ยผมเดาถูกเลยว่าพี่ต้อง ปล่อยให้มันแตกหน่อแล้วเพิ่มจำนวน
ขยาย
ไว้มาดูกัน
ขยายจากต้นแม่
เดี๋ยวมาใช่เดี๋ยวมาดูกันฮะ
ค่ะไว้มาดูกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับอ้าวแล้วข้างหลังที่ควบแน่นไว้
อันนี้ อันนี้ควบแน่นจากหน่อต้น
ที่ไป
หน่อที่ของเรานั่นแหละค่ะมาควบแน่นเอาไว้
ครับผมอ๋อสวนตัวเองนะครับไม่ได้ไปขโมยของใครมานะพี่
จ้าส่วนตัวเอง อันนี้ไม่ได้ตอนแต่เป็นการควบแน่นดูซิว่ารากเขาจะออกไหมนะคะ
ครับ คือ
เราจะขุดทิ้งเฉยๆแล้วก็เสียดายเผื่อไว้ว่าเผื่อมันมีรากแล้วเราขยายพันธุ์ได้อีก
ครับ
อ๋อนี่คือ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ทดลองเหรอ
ครับ
ค่ะทดลองแล้วอันโน้นในตะเข่งเนาะอันนั้นเห็นมีหลายตะเข่งเคยทำมาสัตว์ตะเข่งโดยที่ไม่ตอน
ครับ ครับ ครับ
จาก32หน่อ
ครับ
เราเหลือแค่นั้นละค่ะเพราะ